โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาหา พ่อนะคะพ่ออีกคนที่สามนะคะป๋านะคะ เป็นพ่อของพี่เดียนะคะพ่อปูของไก่พรรณิภาค่ะพี่น้องก็ซื้อหมูหันมาให้คือกันค่ะพี่น้องเราก็จะไปไหว้พ่อปูนำไป
มาพี่อาย
ไหว้มาเลย
มาลูก
มาเลย
เอาขนมมาก่อน ยาลูกอมมา ไปแล้วนะอาย
โอ้ไม่หมอนเนาะใช่ไหม
ออนหาหมอนอยู่เดี๋ยว
มีไหม
หมอนขีดอยู่แต่ คือ
อ๋อผมก็ยังเหี่ย มีกลมความสร้างโอเคนะ ได้หมอแล้วไปกัน
ยายมา อลินมา มาป๋า
นี่นั่งตรงนี้ก็ได้
วันพ่อ
ไหว้ป๋า
ทำไม
จะไหว้ป๋า
มาพี่อายมานั่งอลินมา
โอ้
เร็วนั่งเร็ว
นั่ง มาไหว้พ่อปู่นั่งลง้ลูก
โอ ย
นั่งลง
หลานกู
นี่ค่ะ
กราบลงลูก
ลุงไม่ต้องนั่งโอเค ไหว้ป๋าสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ลูกก็เหมือนกันนะให้สุขภาพแข็งแรงนะ ทำมาหากินให้เจริญเจริญเด้อ ให้มีคนมาจ้างเยอะๆงานการเยอะๆ เดี๋ยวจะขับรถให้ ดีๆให้ตลอดปลอดภัยเด้อหนูหางานเก่งๆนะลูกนะเจริญเจริญเจริญ
โอเค
รักปู่ไหมลูก